ตอนนี้เป็นเวลาทุกคน เวลาบ่ายโมงนะนักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาเยอะเลย บ่ายโมงนักท่องเที่ยวกำลังแบบเข้าประเทศไทยเยอะ เห็นว่าทุกคนหลั่งไหลกันเข้ามาแล้ว สุดปังจริงๆ โอ้โหทุกคนสวยมากๆเลยนี่คือสัญลักษณ์นะ ของสนามบินสุวรรณภูมิว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้แล้วกัน ทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลย มาเที่ยวเมืองไทยนะทุกคน โอ้โหเมืองไทยแบบ บ่มีแผ่วจริงๆทุกคนบ่มีไฮบ่มีแบบว่าโรเทชันนำ มีแต่ไฮอย่างเดียว สวยจริงๆ โอ้โหทุกคนแบบสวยจริงๆ สบายดีสบายดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่แอร์พอร์ตลิงนะทุกคนตอนนี้ศูนย์กากำลังจะเดินทางไป สุวรรณภูมินะทุกคนพาทุกคนไปอัปเดตภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะ <laughs> ทุกคนคนหลายตั้งแต่แอร์พอร์ตลิงเลยพญาไทนะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่11 โมงนะทุกคน 11 โมงครึ่งนะ ก็นักท่องเที่ยวเดินทางมาจากสุวรรณภูมิกันเยอะเลย นี่ทุกคน ล่าสุดนะ นักท่องเที่ยวมาหลายมากๆเลย สำหรับตอนนี้ศูนย์กามาถึง สถานีสุวรรณภูมินะทุกคนแอร์พอร์ตลิงสุวรรณภูมินะตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ เขากำลังจะเดินทางจากสุวรรณภูมิไป กรุงเทพมหานครนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่า อยู่สุวรรณภูมิผู้คนจะมาหลายสายทุกคนนักท่องเที่ยวจะมาหลายสำใดนะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่าจะ ตื่นเต้นสำไรนะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เขาจะเดินทางจากกรุงเทพนะเพื่อที่จะกลับบ้านหรือว่าไป สถานที่เที่ยวต่างๆอีกทุกคน คนเยอะจริงๆทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่าอยู่ ขาเข้าประเทศแล้วทุกคนคนจะเยอะขนาดไหนแล้วก็ขาออกนะส่วนก็จะไปดูชั้นที่2และก็ชั้นที่4นะทุกคนว่ามี นักท่องเที่ยวนะ เข้ามาเมืองไทยเยอะไหมนะ ตอนนี้ศูนย์ก็ตื่นเต้นอยู่นะว่าจะเป็นอย่างไรนะประเทศไทย นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวเยอะไหม ตามศูนย์มาเบิ่งกันเลย นี่หน้าจอ แสดงผลขาเข้านะทุกคน ดูอะไรทุกคนขาเข้า หลายสายการบินเลยทุกคน โอ้โหสิงคโปร์ไทเป sorry นี่ทุกคน ส่วนใหญ่มีแต่จีนนะทุกคนนี่ทุกคน มีแต่โอ้มาแต่จะไม่ส่วนใหญ่มีแต่มาจากจีนเลยทุกคน ช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาทุกคน เที่ยง 11 นาที นี่ทุกคนจุดนี้จะน่าจะเป็นจุด รอผู้โดยสารนะทุกคนแบบพี่น้องเขาแบบมารอคนที่บินมาจากต่างประเทศหรือว่าจากต่างจังหวัดนะทุกคน ไปเดี๋ยวเรามาดูเรามาเดินไปฝั่งนั้นกันเราถึงจะเดินเข้าไปข้างในได้ เยอะจริงๆ ทุกคน นักท่องเที่ยว เยอะมาก นี่ทุกคนจุดนี้ ไปเดี๋ยวซุนจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งกันว่าจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวซุนจะเลี้ยวขวาก่อน เราน่าจะเดินได้แค่เลี้ยวขวานะเพราะว่าจุดตรงนี้เป็นน่าจะเป็นจุดออกมาจาก นี่เป็นจุดขาเข้านะทุกคนของสุวรรณภูมินะนักท่องเที่ยวถ้าเข้ามาเที่ยวก็จะอยู่ชั้นนี้หมด ตรงนี้คือป้ายอะไรทุกคนคุณไม่เข้าใจนะตรงนี้ไม่รู้เขาเขียนป้ายอะไรนะ โอ้โห เยอะสุดๆ เยอะจริงทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน เวลาบ่ายโมง โอ้ไม่ใช่เที่ยง เยอะไหมทุกคนนู่นเขารอ ออกจากประเทศ โอ้เข้าประเทศไทยทุกคน
สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
เยอะจริงๆ เห็นบ่ทุกคนนักท่องเที่ยวก็หลายหลายอันนี้ได้ล่ะ ของเมืองไทยหลายจริง เดี๋ยวซูนก็จะมารอเบิ่งนักท่องเที่ยวพี่น้อง แล้วขึ้นไป ขาออกประเทศก่อนนะทุกคนเพราะว่าศูนย์จะขึ้นไปข้างบนเพื่อจะไป ถ่ายมุมสูงนะทุกคน ทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์ก็ขึ้นมา ชั้นที่4นะทุกคนเป็นชั้นขาออกประเทศ ชั้นนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่แบบเขาจะเดินทางออก จากประเทศไทยนะก็จะอยู่ชั้นนี้หมดทุกคนนี่ขาออก นี่คือขาออกทุกคนคนเยอะจริงๆนะ คนมาเที่ยวเมืองไทยนะคนมาเที่ยวเมืองไทยได้นะเขากำลังจะกลับบ้านกัน โอ้โหผมกลับบ้านหรือเอาไปเที่ยวต่างจังหวัดอีก ไม่แน่ใจนะ ก่อนก็ทุกคนก็จะ มีข้าวของเยอะแยะทุกคนใส่รถเข็นกันแบบเต็มเลย นะทุกคน คนเยอะจริง เดี๋ยวศูนย์เจริญไปให้สุดเลยนะทุกคน สนามบินสุวรรณภูมิล่าสุดนะเป็นแบบนี้เลย ขาออกรู้สึกว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะทุกคนขาออก แต่ขาเข้านี่เยอะ จะประมาณนี้นะ ขาออกทุกคนเลย ไปทุกคนเดี๋ยวเรา เอาเป็นว่าเรากลับไป ชั้นขาออกกันดีกว่าทุกคนนี่ชั้น ผู้โดยสารขาออก ส่วนพูดสลับไปสลับมานะตอนนี้ศูนย์อยู่ ขาออกนะทุกคนพูดสั้นๆเลย เดี๋ยวศูนย์จะลงไปขาเข้า ขาออกก็จะมีประมาณนี้ทุกคนคนออกก็ เยอะพอสมควรนะ ก็บ่งบอกเลยว่า นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวเมืองไทยกัน เยอะนะทุกคนเยอะจริง เขามาเที่ยวกันเยอะจริงเลยล่ะ ว้าวเยอะจริง ทุกคนคนเยอะมากเดินมาตั้งนานนะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย โอ้โหทุกคนสวยมากๆเลยนี่คือสัญลักษณ์นะ ของสนามบินสุวรรณภูมิว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้แล้วก่อน ทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลย มาเที่ยวเมืองไทยนะทุกคน โอ้โหเมืองไทยแบบ บ่มีแผ่วจริงๆทุกคนบ่มีไฮบ่มีแบบว่าโรเทชันนำมีแต่ไฮอย่างเดียว สวยจริงๆ โอ้โหทุกคนแบบสวยจริงๆ ไปเดี๋ยวศูนย์พาทุกคนเดินซบ นักท่องเที่ยวซื้อตั๋วนะทุกคนตัวนี้ขาออก จะเห็นได้ว่าคนออกลายนะก็แสดงว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยหลาย แสดงว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยเยอะนะทุกคน นี่ทุกคนสายการบิน ราวแอร์ไลน์ สายการบิน บ้านผมนะ โอ้โห เยอะสุดๆทุกคนตรงนี้ ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ ทุกคนตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นตรงตรวจบัตร ข้างบนก็มีร้านขายของอย่างนั้นทุกคน โอ้ คนเยอะอะทุกคน สายการบินนี่ เหมือนคนอินเดียนะน่าจะเป็นคนอินเดียแหละ ตรงนี้น่าจะเป็น ชาวจีน นี่ทุกคนตอนนี้ศูนย์ก็ยืนอยู่ชั้นที่3นะชั้นที่3นี่ก็จะศูนย์มายืน ชมมุมสูงทุกคนขาเข้า ประเทศไทยทุกคนหนึ่งจุดเนี่ยข้างล่างจะเป็นขาเข้าประเทศไทยทุกคนแบบโอ้โหคนเยอะมากเลยจริงๆนะทุกคนแบบโอ้โหทุกคนเริ่มเลยทุกคนเริ่มเต็มแล้วทุกคน เห็นบอทุกคน ขาเข้าแล้วทุกคนบอกเลยว่าปังสุดๆเมืองไทยนะ อิทธิพลจากฟรีวีซ่าจีนกับกาคาซัคสถานนะก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์เข้ามา ในประเทศไทยกันแบบเยอะเลยล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวศูนย์จะพาทุกคน ลงไปข้างล่างนะทุกคนไปเดินพาฝูงชนเดินพาแบบนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวเมืองไทยนะทุกคนได้ไปเบิ่งกันเลย ว่าจะหลายสำไรนะทุกคน เรามองจากมุมสูงอาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่ ศูนย์จะ เดินไปข้างล่าง นี่จุดนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารนะทุกคนเป็นพวก KFC พวก McDonald's อะไรสักอย่างทุกคนเป็นร้านอาหารทั้งหมดเลยนะนักท่องเที่ยวก็จะมาเต็มอยู่จุดนี้นะ เยอะจริงๆ ทุกคนขายอะไรอีกแต่ก่อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่นักท่องเที่ยวนะที่เขาเข้าไปทานอาหาร เยอะ มาเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน ไปดูแบบศูนย์เจริญแบบสุดเลยนะถ้าเข้าให้เดินได้ศูนย์ก็จะเดินไปแบบให้สุดให้ทุกคนดูแบบ เต็มๆกันเลยว่าประเทศไทยปัจจุบันนี้ ไม่ปกติ อีกต่อไปนะทุกคน เห็นแล้วชื่นใจแทนคนไทยนะอยากไล่แบบนี้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบตรวจคนเข้าเมืองหรือเปล่าทุกคน ตรงนี้แหละ จะเป็น กองกำกับการ บังคับตรวจ การท่องเที่ยวทุกคนตรงนี้ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว อันนี้ทุกคน เยอะมากทุกคนคนเยอะมาก เดี๋ยวส่วนจะลองเดินเข้าไปดูนะว่าจะเดินเข้าไปแบบสุดได้หรือเปล่า จะลองเดินเข้าไปดู เพราะว่าอยากจะแบบให้ผู้คนได้แบบรู้แบบเต็มๆเลยว่าเมืองไทยไม่ปกติ อีกต่อไปนะหลังจากปีใหม่ไปนี้ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยเยอะ ขึ้นกว่าเดิมอีกนะทุกคนแต่นี้ก็เยอะเลยนะแต่ก็น่าจะเยอะ ขึ้นกว่าเดิม หลายเท่าเพราะว่าช่วงนี้เมืองไทยแบบ ปังมากๆนี่คือบอกเลยว่านี่คือขาเข้าประเทศไทยทุกคนขาเข้าประเทศไทยนะ ชั้นที่2นี่คือขาเข้า แต่ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เดินเข้าไปหรือเปล่าเนาะ คนเยอะจริงๆ เยอะมาก เดี๋ยวเราซุนจะมาดูตรงนี้ก่อนยืนอยู่จุดนี้ดูนักท่องเที่ยวนะทุกคน ซุนไม่แน่ใจว่าเขาให้เข้าไปไหมเราจะดูจุดนี้เอา นักท่องเที่ยวก็จะมาเป็นแบบเป็นเวลาเป็นมาเป็นชุดเป็นชุดนะทุกคน เนี่ยมาแล้วมากันอีกแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น ชาวอินเดียทุกคนมาเที่ยวไทย เรามาดูจุดนี้กันดีกว่าเห็นได้เยอะกว่า โอ้โหทุกคนคนแบบ เข้าไทยเยอะจริงๆ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่นักท่องเที่ยว บินตรงเข้าเมืองไทยนะ
อยู่ไหนครับขอบคุณมากเลยเอาลูกค้าไปตามเคาน์เตอร์เลยนะตามเคาน์เตอร์เลย เมลสองท่าน ที่ตามชื่อเลย นี่ตรงนี้ เดี๋ยว เอาให้ driver ไปเลย เมลก็ตามชื่อ เบอร์ เบอร์ 4ด้วยนะ ใช่ เบอร์ 4เบอร์ 4เป็นทะเบียน เป็นทะเบียน 2736เดี๋ยวที่ก่อนเบอร์ 11 ไม่เกี่ยวนะ ตอนนั้นนะ458เบอร์ 11
ตอนนี้เป็นเวลาทุกคน เวลาบ่ายโมงนะนักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาเยอะเลย บ่ายโมงนักท่องเที่ยวกำลังแบบเข้าประเทศไทยเยอะ เห็นว่าทุกคนหลั่งไหลกันเข้ามาแล้ว สุดปังจริงๆ โอ้โหทุกคนหลั่งไหลกันบ่หยุดหลั่งไหลกันเข้ามาแบบ แทบจะบ่หยุดเลยทุกคนตลอดเวลาจริงๆนะ ต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยแบบ เยอะจริงๆทุกคนดูสิ โอ้โห ทุกคนช่วงเวลาบ่ายโมงนะ นักท่องเที่ยวเข้าไทยเยอะจริงๆ